อ่าสวัสดีนะครับเด็กๆป หก นะครับ วันนี้นะครับก่อนที่เราจะเรียนนะครับครูแบงค์ขอเฉลยการบ้านก่อนนะครับอ่าคนไหนที่ทำถูกนะครับ นักเรียนก็ติ๊กถูกไปได้เลยนะครับ เด็กๆนะอ่าคนไหนที่ทำผิดนะครับ ก็แก้ไขมันถูกนะอ่าวันนี้ครูแบงค์ขอเฉลยการบ้านก่อนนะครับอ่าเฉลยการบ้านก็จะบอกแต่คำตอบเนาะวิธีทำก็พาทำไปแล้วนะครับอ่ะครูแบงค์ขอมาบอกคำตอบนะครับคำตอบข้อที่เก้านะครับอ่าคนไหนที่ตอบ เจ็ดสิบแปดจุดแปดศูนย์สอง เนาะอ่า เจ็ดสิบแปดจุดแปดศูนย์สอง นะครับอ่าคนที่ตอบอย่างนี้นะครับ ถูกต้องนะครับ นักเรียนก็ติ๊กถูกไปนะเด็กๆอ่าติ๊กถูกไป เดี๋ยวครูแบงค์ปรับก่อนอ่าทำครูแบงค์ทำเป็นตัวสีเงินให้ดูนะอันนี้คือเฉลยนะ คนไหนตอบถูกไปแล้วนะครับ นักเรียนก็ติ๊กถูกไปเลยครับอ่าติ๊กถูกไปเลยนะครับ เอาปากกาแดงนะ ติ๊กถูกไปเลยนะเด็กๆอ่ะติ๊กถูกไปเนาะ ต่อไปนะครับ ข้อที่สิบนะครับ ข้อที่สิบที่ค้างไว้ใช่ไหมครับ ก็ตอบสองนะครับอ่ะสองจุดเท่าไหร่เนี่ย สองจุดสามสองสี่นะครับอ่าสามสองสี่ สองจุดสามสองสี่นะ ใครที่ตอบถูกแล้วก็ติ๊กถูกไปนะเด็กๆอ่าติ๊กถูกไปเลยนะครับครูแบงค์ทำตัวใหญ่ให้เห็นก่อนอ่าคนไหนตอบเท่านี้นะครับ ก็เอาปากกาแดงนะเด็กๆ ติ๊กถูกไปเลยนะครับ ติ๊กถูกไปเลยนะครับ คนไหนผิดก็แก้ให้มันถูกนะครับ เด็กๆนะ ต่อไปนะครับ ขอเฉลยการบ้านอีกนะครับ ที่สั่งไปนะอ่าสั่งไปให้หาผลลัพธ์ใช่ไหมเด็กๆอ่าบางคนอาจจะทำได้ บางคนอาจจะทำไม่ได้นะครับครูแบงก์ก็ขอเฉลยเลยนะครับอ่าเฉลย ขอเปลี่ยนเป็นตัวสีน้ำเงินก็แล้วกันนะเด็กๆอ่ะเฉลยนะครับ สิบเก้าจุดหนึ่งสอง หาร ศูนย์จุดสอง ใช่ไหมครับ ได้ เก้าสิบห้า นะครับอ่าได้ เก้าสิบห้าจุดหก อ่าจุดหก หรือใครจะตอบจุดหกศูนย์อย่างนี้ก็ถูกนะครับ หรือจุดหกอย่างนี้ก็ถูกนะครับอ่าครูแบงค์ขอเขียนแค่นี้ก็พอนะครับ จุดหกนะ จุดหกศูนย์ก็ถูกนะเด็กๆ ต่อไปนะครับ ข้อที่สองนะครับอ่าข้อที่สองก็ตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดหนึ่ง นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดหนึ่ง ใครตอบจุดหนึ่งศูนย์อย่างนี้ก็ถูก หรือจุดเนี่ยจุดอย่างนี้ก็ถูกครับ มีศูนย์ด้านหลังเนี่ยกี่ตัวก็ถูกหมดนะครับ หรือจุดหนึ่งอย่างนี้ก็ถูกนะครับอ่าครูแบงค์ขอตอบแค่นี้นะ ต่อไปนะครับ ข้อที่สามนะครับอ่าข้อที่สามตอบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับเด็กๆ ตอบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอ่าใครจะมีจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ครูแบงค์ขอตอบแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบพอนะครับ เอาเท่าที่จำเป็นเนาะ ต่อไปข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่ตอบ สามจุดสองหนึ่ง นะครับอ่าใครจะมีศูนย์เพิ่มด้านหลังอย่างนี้ก็ถูกเหมือนกันนะเด็กๆอ่าถูกเหมือนกัน ต่อไปข้อที่ห้านะครับ ข้อที่ห้าตอบ สิบสองจุดห้า นะครับอ่าใครจะตอบ สิบสองจุดห้าศูนย์ อย่างนี้ก็ถูก สิบสองจุดห้าศูนย์ อย่างนี้ก็ถูกครับ มันมีค่าเท่ากันนะเด็กๆ แต่ครูแบงค์ขอตอบแค่ สิบสองจุดห้า ก็พอนะครับ เติมศูนย์ด้านหลังก็ได้เนี่ย เด็กจะเติมกี่ตัวก็ได้ครับ มันถูกหมดครับ มีค่าเท่ากันนะครับ มีค่าเท่ากันนะ เติมศูนย์ด้านหลังนี่กรณีหลังจุดนะเด็กๆ อ่ากรณีหลังจุดนะ ไม่ใช่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยไปเติมศูนย์ไม่ใช่นะครับ ต้องหลังจุดนะ หลังจุด อ่ะ ต่อไปนะครับ ข้อที่หก ศู นย์จุดศูนย์สามห้า นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สามห้า เนี่ย เห็นไหมครับ กรณีหลังจุดเนี่ย มันหลังจุดทศนิยมเนี่ย นักเรียนจะเติมศูนย์ยังไงก็ถูกหมดครับ ถูกหมดนะ แต่ขอให้ด้านหน้าเป็น ศูนย์จุดศูนย์สามห้า อย่างนี้นะครับ อ่ะ ผ่านนะครับ ผ่าน เฉลย ส่วนคนไหนที่ผิดก็ลบแก้ใหม่ แล้วก็เอาปากกาแดงติ๊กถูกด้วยนะเด็กๆ อ่า ปากกาแดงติ๊กถูกด้วย อ่ะ ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ติ๊กถูกไปอย่างนี้ ติ๊กถูกไปอย่างนี้ อ่ะ เฉลยนะครับ เฉลย ต่อไปนะครับ ข้อที่สามนะ ข้อที่สาม นักเรียนก็ติ๊กในหนังสือของนักเรียนนะครับ แต่ไม่ต้องถ่ายรูปมาส่งนะ แก้เสร็จแล้วก็ติ๊ก แล้วก็เก็บไว้นะครับ อ่ะ ต่อไปข้อที่สามครับ เติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าเนาะ ข้อหนึ่งนะครับ อ่ะ ข้อหนึ่ง เครื่องหมายมากกว่านะเด็กๆ ใส่มากกว่าลงไป ครูแบงค์เปลี่ยนสีก่อน อ่ะ เป็นสีน้ำเงินก็แล้วกัน ต่อไปครับ ข้อที่สองนะครับ เฉลยนะครับ เป็นเครื่องหมายน้อยกว่านะเด็กๆ อ่ะ น้อยกว่า ทำไมครูแบงค์พิมพ์ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวแป๊บนะ อ่ะ เครื่องหมายน้อยกว่านะครับ ข้อที่สามนะครับ อ่า ข้อที่สามก็น้อยกว่าเหมือนเดิมครับ เฉลยแล้วนะครับ เด็กๆ ติ๊กถูกไปด้วย ต่อไปข้อที่สี่ครับ เครื่องหมายน้อยกว่าอีกครับ อ่า ข้อที่ห้า เครื่องหมายเท่ากับครับ เท่ากับ ข้อที่หกครับ เครื่องหมายมากกว่าครับ อ่า ประมาณนี้นะ ใครทำแล้วก็ติ๊กถูกไปด้วยครับ เด็กๆ อ่า ติ๊กถูกไปด้วย เฉลยแล้วนะครับ ติ๊กถูกป่ะ คนไหนทำแล้วก็ติ๊กถูก ใครผิดก็แก้ให้มันถูกซะนะ เด็กๆ ต่อไปครับ เราจะไปเข้างานของเรานะ อ่า ไปที่งานที่ครูแบงค์จะสั่งหน้าต่อไปนะ อันนี้เฉลยแล้วนะ เด็กๆก็แก้ให้ถูกต้องเนาะ ต่อไปนะครับ ไปที่งานของเรา อ่า ไปที่งานของเรา งานของเราสำหรับวันนี้นะครับ ป หก นะ เป็นครั้งที่ห้าสิบหกแล้วนะครับ ในแบบฝึกหัดที่เจ็ดสิบสองนะครับ อ่า เป็นเกี่ยวกับโจทย์ปัญหานะครับ เด็กๆ โจทย์ปัญหา อ่า โจทย์ปัญหา โจทย์ปัญหาอะไรครับ โจทย์ปัญหาทศนิยมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มกันเลยนะ ครูแบงค์พาทำใช้สีแดงนะ อ่ะ เริ่มกันเลยนะครับ เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะครับ ข้อนี้ไม่ยากนะครับ ครูแบงค์จะพาเขียนประโยคสัญลักษณ์นะครับ ส่วนคำตอบก็ฝากนักเรียนทิ้งท้ายเป็นการบ้านหาให้ด้วยนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อแรกนะครับ ทิพรัตน์ถีบจักรยานรอบหมู่บ้านนะครับ ได้ระยะทาง หกจุดสามห้า กิโลเมตร ใช้เวลา สอง ชั่วโมงกับอีก สองจุดห้า ชั่วโมงนะครับ หมายความว่า สอง ชั่วโมงกับอีก ห้าสิบ นาทีนะครับ ทิพรัตน์ถีบระยะทางเฉลี่ยชั่วโมงละกี่กิโลเมตรนะครับ อ่ะ อ่านใหม่นะ อ่านใหม่ ครูแบงค์อ่านใหม่ ทิพ ทิพรัตน์ถีบจักรยานรอบหมู่บ้านได้ระยะทาง หกจุดสามห้า กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลา สองจุดห้า ชั่วโมง ทิพรัตน์ถีบจักรยานเฉลี่ยชั่วโมงละเท่าไหร่ นักเรียนจะเห็นคำว่าเฉลี่ย เฉลี่ยคือวิธีอะไรครับ เฉลี่ยเท่าๆกันคือวิธีอะไรครับ ทิพรัตน์เนี่ยถีบจักรยานเนี่ยประมาณหกกิโลครับใช้เวลาสองชั่วโมงกับอีกห้าสิบนาทีเนี่ยเฉลี่ยคือวิธีอะไรครับเด็กๆอ่ะเฉลี่ยคือวิธีอะไรครับ เฉลี่ยเท่าๆกันก็คือวิธี หารถูกต้องครับถูกต้องหารอ่ะเพราะฉะนั้นนักเรียนข้อนี้นักเรียนก็เติมให้ครูแบงค์ครับ หก จุดสามห้า นะครับอ่ะไปหารนะครับ สองจุดห้า เวลานักเรียนจะหารกันนักเรียนต้องเลื่อนจุดตัวนี้ให้เต็มใช่ไหมครับเออ สองจุดห้า เนี่ยใช่ไหมครับเลื่อนโดยการเอาคูณสิบก็ได้นะครับหรือเลื่อนจะเลื่อนจุดก็ได้นะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็นยี่สิบห้าตรงนี้ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่นะครับหกสิบสามใช่ไหมอ่าแล้วนักเรียนก็หารให้นะเดี๋ยวครูแบงค์เขียนเครื่องหมายหารก่อน นะครับนักเรียนก็หารให้นะครับแล้วก็ไปตอบให้ครูแบงค์เนาะโอเคไหมอ่ะเวลาหารนักเรียนตั้งหารยังไงครับก็เป็น หกสิบสามจุดห้า เห็นไหมครับครูแบงค์เลื่อนจุดไปหนึ่งตำแหน่ง อันนี้ก็เหมือนกันครับไอตัวที่ไปตั้งหารก็คือ สองจุดห้า เนี่ยก็เลื่อนเป็นหนึ่งตำแหน่งจุดก็อยู่ตรงนี้ครับกลายเป็นยี่สิบห้าเห็นไหมครับยี่สิบห้าหาร หกสิบสามจุดห้า นักเรียนก็ไปตั้งหารนะครับประมาณนี้นะ อ่าหาคำตอบให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาได้คำตอบแล้วนักเรียนก็นำมาตอบครับที่พระถีบจักรยานถีบจักรยานเฉลี่ยชั่วโมงละละใช่ไหมครับอ่านักเรียนก็นำมาตอบตรงนี้ครับ ทิป อ่าเขียนก่อนทิพรัตน์ ถีบจักรยาน อ่าทิพรัตน์ถีบจักรยานเฉลี่ย ชั่วโมงละ ชั่วโมงละเท่าไหร่นักเรียนก็หาคำตอบไปครับชั่วโมงละเท่าไหร่ อ่าโอเคไหม ชั่วโมงละเท่าไหร่อาจจะตอบเป็นชั่วโมงละ ว่าไปครับสามชั่วโมงแปดนาทีหรือไงเงี้ยครับนักเรียนก็ตอบให้ครูแบงค์เนาะ ต่อไปนะครับเราไปต่อข้อที่สองนะครับข้อที่สอง อ่ะวันนี้มีทั้งหมดกี่ข้อนะครับห้าข้อนะเด็กๆแต่เขียนไม่เยอะนะอ่ะห้าข้อนะข้อที่สองนะครับสุชาวดีซื้อมังคุด สิบสี่จุดห้า กิโลกรัมนะครับจ่ายเงินไปห้าร้อยนะครับห้าร้อยเจ็ดบาทกับอีกห้าสิบสตางค์นะครับมังคุดราคากิโลกรัมละเท่าไหร่เนี่ยซื้อมังคุดเหมารวมไปเนี่ยสิบสี่โลจ่ายเงินไปประมาณห้าร้อยกว่าบาทเนี่ยถามว่ามังคุดกิโลกรัมละหมายความว่าหนึ่งกิโลเนี่ยราคาเท่าไหร่หนึ่งกิโลเนี่ย กิโลกรัมละก็หมายความว่าหนึ่งกิโลนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือวิธีอะไรอีกเหมือนเดิมครับ วิธีอะไรครับหารถูกต้องครับเราจ่ายไปห้าร้อยบาทเนี่ยแต่มันมีเศษเนาะอ่าประมาณห้าร้อยบาท ห้าร้อยเจ็ด ห้าร้อยเจ็ดบาทกับอีกห้าสิบสตางค์นะครับหาร สิบสี่จุดห้าอ่าเพราะเขาซื้อ ซื้ออะไรซื้อมังคุดไปสิบสี่โลกว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นวิธีหาร อ่า โอเคไหมครับเดี๋ยวครูแบงค์เติมเครื่องหมายหารก่อน อ่านักเรียนก็ไปตั้งหารนะครับอ้าวครูแบงค์ไปตั้งหารทำไงครับมันหารไม่ได้ครับ เลื่อนจุดสิครับเด็กๆอ่าเห็นไหมครับตรงเนี้ยสิบสี่มันเป็น มันเป็นทศนิยมอ่ะนักเรียนก็เลื่อนจุดนะครับอ่ะเลื่อนไปตรงนี้หนึ่งตำแหน่งไอ้ตรงนี้ก็ต้องเลื่อนไปด้วยหนึ่งตำแหน่งเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนักเรียนเวลาไปตั้งหารตรงนี้ก็จะได้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าไปหารกับเท่าไหร่ครับห้าร้อย เจ็ดห้าใช่ไหมครับจุดศูนย์อ่ะครูแบงค์เขียนไม่พอแล้วนะครับจุดศูนย์ตรงนี้เห็นไหมครับก็ไปตั้งหารปกตินะแล้วก็ตอบให้ครูแบงค์นะครับว่ากี่บาทนะ เห็นไหมครับนี่เลื่อนหนึ่งตำแหน่งอันนี้ก็เลื่อนหนึ่งตำแหน่งนะครับเลื่อนไปเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับข้อนี้นักเรียนก็ตอบครับมังคุดราคากิโลกรัมละอ่านักเรียนก็เขียนไหมครับมังคุด ราคา กิโลกรัมละอ่ากิโลกรัมละกี่บาทล่ะ กิโลกรัมละกี่บาทนักเรียนก็หาให้ครูแบงค์ด้วยนะครับไปตั้งหารนะเลื่อนจุดนะครับเลื่อนจุด ตรงนี้ก็กลายเป็น ห้าพัน ใช่ไหมเนี่ยครูแบงค์ดูก่อน อ่ะ ห้าพันเจ็ดสิบห้า ใช่ไหมครับหารด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับ สรุปก็จะได้เป็นราคามังคุดไม่รู้กี่บาทนะครับนักเรียนก็ตอบให้ครูแบงค์ด้วยนะครับอ่ะต่อไปเราไปเขียนประโยคสัญลักษณ์ข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามเขาบอกว่าเรนูนะครับ ทำน้ำผลไม้นะครับได้ สิบจุดห้า ลิตรนะครับบรรจุใส่ขวดเห็นไหมครับบรรจุคำว่าบรรจุใส่ขวดขวดละ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับเรนูต้องการบรรจุน้ำผลไม้ได้กี่ขวดครับเนี่ยบรรจุใส่ขวดขวดละ ขวดละก็หมายความว่าขวดละเท่าๆกัน มีน้ำอยู่ประมาณสิบลิตรกว่าๆครับบรรจุใส่ หนึ่งจุดห้า ลิตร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 ก็คือวิธีอะไรครับหารอีกเหมือนเดิมนะครับอ่าหารอีกเหมือนเดิมบรรจุครับบรรจุหรือว่าแบ่งเท่าๆกันนั่นเองนะครับก็คือวิธีการ หารนะครับเพราะฉะนั้นข้อข้อนี้ก็มาเขียนประโยคสัญลักษณ์ครับอ่าเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อน สิบ จุดห้า ใช่ไหมครับหาร หนึ่งจุดห้า เท่ากับ เดี๋ยวเติมเครื่องหมายหารก่อนแป๊บนะเด็กๆอ่าเครื่องหมายหารครูแบงค์เขียนยากนะครับ เอาหารยังไงครูแบงค์เลื่อนจุดครับเด็กๆดูครับอันนี้เลื่อนให้มันเป็นจำนวนเต็มหนึ่งตำแหน่งอันนี้ก็เลื่อนถอยไปหนึ่งตำแหน่งครับก็จะกลายเป็น สิบห้าหารด้วยหนึ่งร้อย ห้าใช่ไหมครับอ่าหารด้วยหนึ่งร้อยห้าถ้าเกิดมันไม่พอนักเรียนก็ใส่จุดเติมศูนย์เนี่ยแล้วก็หารไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับโอเคไหม หารได้เท่าไหร่ก็ว่าไปเนี่ยอ่าหารได้เท่าไหร่ก็ว่าไป นะครับประมาณนี้นะไปหารเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรนู เรนุกาอ่าเรนุกาครูแบงค์ชอบอ่านว่าเรนูอีกแล้วอ่านผิดเรนุกานะครับก็เขียนไปครับ เร นุ กา บรรจุน้ำอ่าบรรจุน้ำนะครับ ผลไม้นะครับ ได้ อ่า ได้ ได้กี่ขวดล่ะอ่ะได้กี่ขวดนักเรียนก็ไปหาคำตอบมาครับได้กี่ขวดโอเคไหมครับเด็กๆ อ่ะบรรจุน้ำได้กี่ขวดนักเรียนก็ไปหาคำตอบให้ครูแบงค์ครับประมาณนี้เนาะ ต่อไปนะครับเราไปต่อข้อที่สี่นะเด็กๆอ่ะไปต่อข้อที่สี่กัน ข้อที่สี่เขาถามว่าอะไรเนี่ย ทวิทาใช่ไหมอ่าทวิทานะครับ อ่ะเรามาดูซิ เขาบอกว่าทวิทานะครับขายปลาหมึกนะครับกิโลกรัมละสองร้อยเจ็ดสิบบาทยี่สิบห้าตังค์นะครับหน่วยเป็นบาท ต่อมานะครับได้เงินจากลูกค้าทั้งหมดนะครับ สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง บาทกับอีกยี่สิบห้าสตางค์นะครับหน่วยเป็นบาทอ่านี่หน่วยเป็นบาทต่อมาทวิภาขายปลาหมึกได้กิโลได้ทั้งหมดกี่กิโลกรัมนะครับกี่กิโลกรัม อ่ะ ครูแบงค์พูดเป็นเลขกลมๆนะเด็กๆก็คือเขาขายปลาหมึกเนี่ยประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบกิโล อ่ะขายพูดผิดนะครับขายปลาหมึกเนี่ยกิโลละสองร้อยเจ็ดสิบบาท แล้วได้เงินจากลูกค้าเนี่ยประมาณ สองพัน สองพันสี่ร้อย กว่าบาท ถามว่าขายปลาหมึกได้กี่โลเนี่ยขายไปโลละสองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ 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 สองร้อยเจ็ดสิบมีเศษด้วยนะสองร้อยเจ็ดสิบคราวนี้พอมานับเงินดูในกระป๋องครับปรากฏว่าได้ประมาณ สองพัน กว่าบาทอ่าได้ประมาณ สองพัน กว่าบาทอยากรู้ว่าที่ขายไปเนี่ยขายไปกี่โลครับขายปลาหมึกเนี่ยขายหมึกเนี่ยขายหมึกไปกี่โลนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นก็คือวิธีหารนั่นเองครับทุกสองร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมครับไปหาร จำนวนเงินนะครับ เพราะฉะนั้นครูแบงก์ก็เอาจำนวนเงินตั้งครับเงินในกระป๋องเราที่เราขายของได้ใช่ไหมครับก็คือ สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง บาทกับเศษอีกยี่สิบห้าตังค์ นะครับหาร หมึกที่เราขายไปก็คือสองร้อยเจ็ดสิบบาท ยี่สิบห้าตังค์นะครับสองร้อยเจ็ดสิบบาทกับอีกยี่สิบห้าตังค์หมึกที่เราขายไปได้โลนึงอ่ะราคาสองร้อยเจ็ดสิบบาทกับอีกยี่สิบห้าตังค์นะครับ แสดงว่าแม่ค้าคนนี้ต้องคำนวณเลขเก่งมากเลยนะครับขายเป็นเศษยี่สิบห้าตังค์เนี่ยคำนวณยากเนาะ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นนะครับนักเรียนก็ไปหารมาครับอ่ะเวลาหารทำไงครับครูแบงค์เลื่อนจุดครับอันนี้ก็เลื่อนไปสองตำแหน่งทิ้งไปครับอันนี้ก็เลื่อนไปสองตำแหน่งทิ้งไปครับ มันก็จะเหลือเลขกลมๆใช่ไหมครับหารกันอ่ะนักเรียนก็หารให้ครูแบงค์ครับถ้าเกิดมันหารไม่พอก็ใส่จุดเติมศูนย์เติมศูนย์ไปเรื่อยตอนที่หารใช่ไหมครับจนกว่าจะหารได้ลงตัวนะเด็กๆประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นนะครับข้อนี้นักเรียนก็ตอบครับถ้าวิทาขาย ขายหมึกได้กี่กิโลก็ว่าไปครับทะ วิ ทา ขายหมึกนะครับได้ ได้กี่กิโลล่ะครับ นักเรียนก็ตอบให้ครูแบงค์ด้วยนะครับกี่กิโลกรัม อ่ะโอเคประมาณนี้นะ ต่อไปนะครับข้อที่ห้านะเด็กๆข้อที่ห้าข้อสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้นักเรียนไปหาเป็นการบ้านเอาเองเนาะข้อที่ห้านะครับเรามาดูโจทย์นะครับ เขาบอกว่านะครับ พ่อขับรถนะครับพาครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับเป็นระยะทางนะครับก็คือสามร้อยสามสิบเอ็ดกิโลเมตร กับอีกสองร้อยเจ็ดสิบห้าเมตรนะครับ ลูกคำนวณการใช้น้ำมันนะครับเฉลี่ยได้ สิบจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ถามว่าการขับครั้งเนี้ยใช้น้ำมันทั้งหมดกี่ลิตรนะครับทั้งหมดน้ำมันทั้งหมดกี่ลิตรอ่ะอ่านแล้วจะงงนะครับครูแบงค์พูดเป็นเลขกลมๆกันแล้วกัน เลขกลมๆก็คือนะครับ เขาขับรถไปเนี่ยประมาณ ประมาณสามร้อยประมาณสามร้อยสามสิบกว่ากิโลอ่าสามร้อยสามสิบกว่ากิโล แต่น้ำมันเนี่ยหนึ่งลิตรเนี่ยมันประมาณ ประมาณสิบกิโลกว่าๆนะครับหนึ่งลิตรเนี่ยได้สิบกิโลกว่าๆเพราะฉะนั้นเขาถามว่าเติมน้ำมันไปกี่ลิตรนะครับเติมน้ำมันไปกี่ลิตร ทุกพูดง่ายๆเนี่ยทุกสิบกิโลเนี่ยหมดน้ำมันไปหนึ่งลิตรสิบกิโลกว่าๆเนี่ยหมดน้ำมันไปหนึ่งลิตรหมดน้ำมันไปหนึ่งลิตรสิบกิโลกว่าๆหมดน้ำมันไปหนึ่งลิตรสิบกิโลกว่าๆหมดน้ำมันไปหนึ่งลิตรจนครบเท่าไหร่ครับสามร้อยกว่ากิโลเนี่ย จะหมดน้ำมันไปกี่ลิตรครับทุกสิบกิโลหมดไปหนึ่งลิตรอ่ะสิบกิโลที่สองก็หมดไปอีกหนึ่งลิตรกลายเป็นสองลิตรสิบกิโลที่สามก็หมดไปอีกหนึ่งลิตรกลายเป็น สามลิตรสี่ลิตรอย่างเงี้ยนะครับอ่าก็ไล่ไปเพราะฉะนั้นทุกสิบกิโลครับหมดน้ำมันไปหนึ่งลิตรนะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็คือวิธีอะไรครับทุกสิบกิโลหมดน้ำมันไปหนึ่งลิตร หารนั่นเองครับอ่าหารเพราะว่าเขา เดินทางเนี่ยสามร้อยกว่าโลใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็นำไปหารครับอ่าหารเอาจำนวนกิโลตั้ง กิโลเมตรนะอ่าไม่ใช่กิโลกรัมนะครับกิโลเมตรก็คือระยะทางสามร้อยสามสิบเอ็ดแล้วก็เศษมันก็คือสองร้อยเจ็ดสิบห้าเมตรอ่า หารนะครับหารสิบจุดเท่าไหร่นะ สิบจุดห้า นะครับหาร สิบจุดห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมเนาะ อ่าหารเพราะฉะนั้นนะครับนักเรียนก็ตอบให้ครูแบงค์ครับตอบการขับรถครั้งนี้ใช้น้ำมันนะครับครูแบงค์ก็เขียนมาครับการ ขับ รถนะครับรถครั้งนี้ ใช้ น้ำมันนะครับใช้น้ำมัน ใช้น้ำมันกี่ลิตรล่ะครับ กี่ลิตรก็ว่าไปครับใช้น้ำมันจุดจุดจุดลิตรนะครับนักเรียนก็หาคำตอบให้ครูแบงค์เนาะว่าได้กี่ลิตรนะครับคราวนี้ตั้งหารตั้งไงครับครูแบงค์อ่ะเราดูครับเราเลื่อนจุดแค่ตรงนี้พอครับตรงนี้เลื่อนแค่หลักเดียวครับเพื่อที่จะได้เป็นจำนวนเต็มไปหารได้ใช่ไหมครับอ่ะเวลาเลื่อนหลักเลื่อนไงครับตรงนี้เลื่อนหลักเดียวก็คือสิบ อ่ะ สิบจุดห้า ก็เลื่อนกลายเป็นร้อย ร้อยห้าใช่ไหมครับหารตรงนี้ก็เลื่อนมาหลักเดียวครับ หารก็คือสาม สามเท่าไหร่ครับ หนึ่ง สอง จุดนะครับจุดจะเห็นไหมตอนแรกมันอยู่หน้าเลขสองก็เลื่อนมาอยู่หลังเลขสองครับกลายเป็น จุดเจ็ดห้านะครับจุดเจ็ดห้าอ่ะเวลานักเรียนหารนักเรียนก็หารปกติครับไปสร้างสูตรคูณแม่ร้อยห้ามาอ่ะร้อยห้าเลยได้สามไม่มีก็ใส่ศูนย์ร้อยห้าเลยได้สามสิบสามไม่มีก็ใส่ศูนย์ร้อยห้าเลยได้ ได้ใกล้เคียงเนี่ย สามร้อยสามสิบเอ็ดนะครับอ่ะนักเรียนก็ไปหามานะครับร้อยห้าเลยได้ใกล้เคียงสามร้อยสามสิบเอ็ด อ่ะครูแบงค์ใบให้ว่าน่าจะเป็นเลขสามใช่ไหมครับอ่ะหารลบกันเสร็จก็ตัวต่อไปครับตัวต่อไปอ่ะตัวต่อไปโอเคไหมแล้วก็นำมาตอบนะครับนำมาตอบ ประมาณนี้นะเด็กๆนะ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับสรุปอีกหนึ่งครั้งสรุปอีก สำหรับวันนี้นะครับการบ้านก็มีทั้งห้าข้อนะเด็กๆอ่าห้าข้อก็ฝากนักเรียนหาคำตอบนะอ่าครูแบงค์เลื่อนให้ดูใหม่นะ ข้อแรกนะครับเขาให้เราหาว่าเราถีบจักรยานเนี่ยเฉลี่ยชั่วโมงละเท่าไหร่เขาได้ ระยะทางที่เขาปั่นเนี่ยได้หกกิโลครับใช้เวลาไปสองชั่วโมงถามอยากรู้ชั่วโมงเดียวเนี่ยก็คือเฉลี่ยชั่วโมงละเท่าไหร่ ต่อมานะครับข้อที่สองเขาซื้อซื้อมังคุดเหมารวมเลยสิบสี่โลจ่ายเงินไปแบงค์ห้าร้อยกว่าบาทถามว่ากิโลเดียวเนี่ยเท่าไหร่ใช่ไหมครับกิโลเดียวเท่าไหร่นะครับ แต่จริงๆหน้าร้านก็น่าจะมีติดนั่นแหละแต่เขาอยากให้เราคิดนะครับว่าหนึ่งกิโลเท่าไหร่เนาะเด็กๆอ่ะต่อมานะครับเรามาดูข้อสามครับเรนุกาเนี่ย ทำน้ำผลไม้ได้ถังใหญ่ๆเลยสิบลิตรแล้วก็บรรจุใส่ขวดอ่าขวดเล็กๆอ่ะเวลาเราไปซื้อกินอ่ะขวดเล็กๆขวดละ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งจุดห้า ลิตรเนี่ยสิบลิตรเนี่ยจะได้กี่ขวดนะครับก็คือวิธีหารเหมือนเดิมต้องใช้การเลื่อนจุดนะเด็กๆต่อมา เขาขายปลาหมึกครับ ขายปลาหมึกเนี่ยกิโลกรัมละสองร้อยเจ็ดสิบกว่าบาท พอมานับเงินดูในถังแล้วมีอยู่ประมาณ สองพันสี่ร้อย กว่าบาทถามว่า ปลาหมึกเนี่ยขายได้ทั้งหมดกี่โลครับขายไปโลละสองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบพอนับรวมเงินโอ้ได้เงินตั้ง สองพัน กว่าบาทเพราะฉะนั้นอยากรู้ว่าขายปลาหมึกหมดไปเท่าไหร่ก็ ไปหามาครับว่าได้กี่โลนะเด็กๆต่อไปข้อสุดท้ายนะครับข้อสุดท้ายนี่เขาขี่รถเดินทางไปต่างจังหวัด นะครับ ระยะทางประมาณสามร้อยโลอ่ะ แต่รถเนี่ยกินน้ำมัน ทุกสิบ ทุกสิบโลเนี่ยสิบประมาณสิบโลเนี่ยกินน้ำมันไปหนึ่งลิตรอยากรู้ว่ากินน้ำมันทั้งหมดไปกี่ลิตรเนี่ยเดินทางไปสามร้อยเนี่ยสามร้อยกว่ากิโลเนี่ยก็เอาไปหารใช่ไหมครับเอาไปหารอ่ะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็ฝากนักเรียนป หก นะครับทำการบ้านด้วยนะครับอ่าการบ้านมีอยู่ห้าข้อนะเด็กๆนะครับห้าข้อก็ไปฝึกตั้งหารนะอ่าไปฝึกตั้งหารมันอาจจะผิดอาจจะถูกก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็มาเขียนตอบแล้วก็ถ่ายรูปส่งครูแบงค์นะครับสำหรับวันนี้นะครับครูแบงค์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเกี่ยวกับโจทย์ปัญหานะครับทศนิยมนะอ่าส่วนใหญ่เป็นการหารหมดเลยนะครับในหน้านี้นะครับสำหรับวันนี้ครูแบงค์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับป หก อย่าลืมทำการบ้านส่งครูแบงค์ด้วยนะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับครูแบงค์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับเด็กๆ